สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ จะมาทอดแคปปลานะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ทอดแบบง่ายๆครับแคปปลาสำเร็จรูปนะครับ ขั้นตอนก็น้ำมันสะอาดใหม่ๆเลยนะครับ พอเราเอาแคปลงก็สักพักนึงไม่นานนะครับก็จะค่อยๆฟูขึ้นมาอย่างที่เห็นนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้ว พอเหลือง เหลืองอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับถือว่าใช้ได้นี่เรียบร้อยตักขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแคปปลานะครับทำจากปลานะฮะ ทอดไม่ยากเลยครับแล้วก็แคปนี่ก็รสชาติอร่อยครับเป็นปลา
เมื่อกี้แคปปลาเราทอดไปเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะทอดแคปกุ้งนะครับแคปกุ้ง โรยใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะมาก ไม่นานครับมันก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา ทำง่ายทอดง่ายครับ สำหรับแคปปลากับแคปกุ้ง แคปปลาเราทำเสร็จไปแล้วนี่แคปปลา นี่แคปกุ้ง สีสันสวยงามน่ารับประทานครับ เรียบร้อยใช้เวลาไม่นาน แคปกุ้งนี่เขาก็จะมีสีออก แดงๆนิดนึงเนาะ ส่วนแคปปลานี่ก็จะออกขาวๆ ขาว นี่แคปกุ้ง นี่แคปปลาครับ เป็นไงกรอบไหม กรอบอร่อย